สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอะไหล่ Honda Phantom นะครับ ตัว 200 cc มาให้ดูกันนะครับ มาขายกันนะครับเผื่อใครสนใจ มีประมาณ 6 รายการเองนะครับ แต่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นของแต่ง ถอดจากรถ Honda Phantom นะครับ ทุกชิ้นนะครับ ย้ำว่าทุกชิ้นนะครับ ไม่ได้มามั่ววางนะ ถอดจากรถ Honda Phantom โดยตรงทุกชิ้น ดูชิ้นแรกก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นถังเดิมใส่ได้เลยอยู่แล้ว แต่ว่าผมขายแค่ 300 บาท เพราะว่ามันผุเผื่อใครเอาไปทำอะไรได้นะครับ พร้อมฝานะ ฝาเดิมติดรถมานะครับ แต่ไม่มีกุญแจ จัดการเอาเองนะครับ แค่ฝาก็มีราคาแล้วนะครับ สภาพก็ประมาณนี้ แล้วไม่ต้องต่อนะครับ 300 ไม่ต้องต่อแล้วนะ ถูกแล้วนะ เผื่อใครเอาไปใช้งานได้นะครับ สภาพด้านล่างก็เป็นประมาณนี้นะครับ ผุอยู่แล้วแหละ ไม่งั้นผมไม่ขายราคานี้หรอก มีก๊อกน้ำมันให้ด้วย นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก๊อกกับฝาน้ำมันก็มีราคาแล้วนะครับ นี่นะครับก๊อกน้ำมัน มีก๊อกหนึ่งก๊อกสองปกตินะครับ ขายให้เอาไปลุ้นกัน เพราะคนชอบถามหาอะไรราคาถูกนะครับ ผมก็เลยจัดให้ ทีนี้บังโคลนนะครับ บังโคลนไม่เดิมเป็นพลาสติก อันนี้ก็ถอดจากรถนะครับ เดี๋ยวผมเอารูปจากรถก่อนถอดให้ดู ผมลืมถ่ายคลิปไว้ แต่มีการทำถ่ายรูปเก็บไว้อยู่นะครับ นี่บังโคลนนี้แบบนี้นะใช้สำหรับเบาะเดียวนะครับ อย่าถามว่านั่งซ้อนได้ไหมบางคนพลาสติกนะครับ มันซ้อนมันหักอยู่แล้ว อันนี้คือด้านหน้านะครับ ส่วนนี้คือด้านหลัง เดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับในคลิป ส่วนนี้เป็นอันนี้ขายแค่50 บาทก็พอ <laughs> ไม่รวมส่งนะราคานี้ สายสำหรับสายคัสตอมนะครับ แบบว่าราคาไม่แพง ส่วนนี้เป็นไฟสปอตไลท์นะครับ พร้อมขา นี่ แต่ว่าต้องทำเหล็กเชื่อมทำเหล็กมายึดตรงนี้เข้ากับแผงคออีกทีหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้ ไฟตัวนี้เป็นจอแก้วนะ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ ไฟเป็นจอแก้วนะครับ นี่จานฉายไม่ใช่ไฟเขาเรียกจานฉายเป็นแก้วนะครับ สภาพก็ตามนี้นะครับผม อย่าไปซีเรียสมาก ขาย500 บาทพอ ไม่เอาผมก็เก็บไว้ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนนี้เป็นเบาะสปริงเบาะเดียว บางคนสงสัยว่าติดตั้งยังไงอ่ะนี่ นะครับ ผมก็จำไม่ได้แหละแต่ว่ามันมีรูปตอนถ่ายติดรถไว้อยู่ ด้านหลังก็จะมีสปริงอย่างนี้นะครับแล้วก็มี ตรงนี้คานตรงนี้ ไว้วางไว้ที่รถนะครับ เขาวางขัดกันไว้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ตอนติดตั้งก็ใส่เอาเหล็กนี้วางก่อนนะครับที่เฟรมรถนะครับแล้วก็เอาเบาะ สปริงมาใส่ประมาณอย่างนี้นะครับก็ได้เป็นอย่างนี้ นี่นะครับ คงจะพอนึกภาพออกนะ นี่ประมาณนี้ถอดได้เลย ถอดน็อตหน้าแล้วก็ดึงขึ้นได้เลยนะครับเบาะใบนี้ อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ ใบนี้600 บาทนะครับชุดนี้600 บาทสภาพดีนะ สภาพไม่มีรอยขาดนะครับ สภาพดีนะ600 บาท พร้อมขายึดแล้วนะครับ คุณลองซื้อมาเองแล้วมาติดตั้งนะครับคุณจะโดนค่า อุปกรณ์ติดตั้งอีก แพงกว่านี้เยอะ ส่วนนี้ท่อ ไม่รู้ท่อของอะไรที่เอามาใช้นะครับปลายท่อ คอท่อเป็นสแตนเลสแต่งานไม่ค่อยสวยหรอก งาน <laughs> บ้านๆหน่อย นี่ครับ ผมมีคลิปเสียงไว้ด้วยเดี๋ยวผมค้นก่อน ตอนที่ติดเครื่องนะครับมีคลิปเสียงท่อใบนี้ด้วย แต่ประกับคอท่อมันบางไปหน่อยนะ เสริมประเก็นเอานะครับจะจัดการเอาเองนะผมขายไม่แพง ปลายท่อสภาพสวยนะครับ ปลายท่อไม่ค่อยมีตำหนิเท่าไหร่นะครับสภาพสวยนะ เสียงไม่ดังมากนะครับ ใบนี้ผมขายอยู่ที่800 บาทแล้วกัน เอ้ย700 บาทแล้วกันลดให้อีก100 นึงไม่รวมส่งนะครับขี้เกียจส่ง ส่วนนี้ไฟหน้าเดิมเพิ่มเติมคือตะแกรงเหล็กนะครับ แนวแกรดิเอเตอร์นะครับนี่เขาเป็นงานสแตนเลสนะ งานสร้างนะครับ นะครับนี่ ถ้าทำขึ้นมาใหม่นี่หลายร้อยนะเฉพาะขายึดเนี่ยสแตนเลสนะมีนี่อะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ก็มีชิลบังลมให้ด้วยไหมครับ งานนี่งานสร้างนะครับทำขึ้นใหม่หลายบาท เจ้าของเดิมเขาชอบโหดๆนะครับ นี่ขายึดไฟหน้าเดิม ใส่ได้เลยนะครับอันนี้มันจะเกี่ยวกับตรงเหล็กที่แผงคอบนนะครับตรงนี้ ผมมีรูปเก่าถ่ายเก็บไว้อยู่ ไม่ยากนะครับติดตั้งไม่ยาก โอเค อันนี้ขายชุดนี้ทั้งชุดนะครับสแตนเลสเกรด ไหนไม่รู้เป็นงานสร้างนะครับ ขายแค่500 บาทพอนะครับ อย่างโหดนะครับ สนใจก็มาดูของได้ที่ปากซอยนนทบุรี50ถนนสนามบินน้ำเลยนะครับ อ๋อไฟหน้านี่ถ้าจำไม่ผิดยังติดอยู่นะ หลอดไฟมีครบ ปากซอยถนนสนามบินน้ำนะครับถนน สนามบินน้ำตนนนทบุรี50นะครับโทร 086 536 9632 ไลน์ก็เบอร์นี้ก็ได้นะครับลองดูไลน์ผมมีปัญหานิดนึงตอนแอดเพื่อน โอเคลองมาดูนะครับเดี๋ยวจะพยายามทยอยขายของแต่งขายอะไรเพิ่ม